สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งอบต.กันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการตั้งงบประมาณ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้ง การฝึกอบรม คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำโครงการ เราจะต้องบรรจุเอาไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือไม่แล้วก็มีวิธีการ ในการตั้งงบประมาณอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุด วห้าสามศูนย์หก ลงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นเรื่องของวิธีปฏิบัติในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในรายละเอียดหนังสือฉบับนี้ก็มีหลายประเด็นนะครับแต่ที่เราจะพูดถึงเนี่ยอยู่ในข้อที่ห้าของหนังสือฉบับนี้นะครับ ก็คือ กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.เทศบาลก็ตาม ที่จะดำเนินการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกสภาหรือผู้บริหารเนี่ยนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้ง เช่น ค่าใช้จ่ายประจำศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ค่าใช้จ่ายประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตามข้อกำหนดของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งนี้เนี่ยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องจัดทำหรือเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ นะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า ถ้าเป็นเรื่องของการเลือกตั้งตรงนี้เนี่ยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.ไม่ต้องจัดทำหรือเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นนะ เพราะนั้นนะครับถ้าเราไม่ได้บรรจุเอาไว้ในแผนก็ไม่เป็นไร สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ทีนี้ใน เพิ่มเติมนะครับ ในรายละเอียดการจัดทำงบประมาณแนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับ ในประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นๆ เช่น วงเล็บหนึ่ง การตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายในการจัดในการเลือกตั้งของท้องถิ่น ตามกฎหมายเนี่ยนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดส่งหนังสือ แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตามแบบสถพทหนึ่งทับห้า และการจัดส่งเอกสารหนังสือประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามอัตราไปรษณียากรสำหรับบริการไปรษณียภัณฑ์ในประเทศให้เพียงพอต่อภารกิจการจัดการเลือกตั้ง ตรงนี้นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้คำนึงถึงสถานะการคลังของท้องถิ่นนะครับ ยกเว้นค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้ง กรณีท้องถิ่นมีค่าใช้จ่ายในการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้งเนี่ยให้จัดทำโครงการอบรมเสนอผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติ แล้วก็ให้ประมาณการค่าใช้จ่ายรวมไว้ในค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งข้างต้นนะครับ นี่คือรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ให้เราตั้งงบประมาณเอาไว้ในรายจ่ายประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายงบรายจ่ายอื่นๆนะครับ เพราะนั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการจัดการฝึกอบรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรรมการประจำหน่วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ให้ประมาณการและเบิกจ่ายจากงบดำเนินงาน ประเภทงบดำเนินงานค่าใช้สอยประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายงบรายจ่ายอื่นๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง แล้วก็ถ้าเป็นโครงการฝึกอบรมเนี่ยก็ไม่ต้องจัดทำเป็น ไม่ต้องจัดทำโครงการบรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ การฝึกอบรมกรรมการประจำหน่วยในเรื่องของการเบิกค่าอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็สามารถดำเนินการเบิกได้นะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการฝึกอบรมสามารถดำเนินการเบิกจ่ายได้นะครับ